ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับซึ่งนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองอย่างไง
วันนี้หนูจะพาไปพบกับ คู่แม่ลูกผูกจิต
โอ้คู่นี้
เขมนิจนี่
น่ารักจริงๆนะ แพนเค้กนี่เป็นคนที่รู้เรื่องมากๆเลย
ใช่ครับตั้งแต่สาวๆนะตั้งแต่เขายังไม่มีแฟนนะแพนเค้กอ่ะ
แล้ว ใช่ใช่ โอ้ตอนนั้นจีบอยู่พักนึง
เหรอ
หนูใช่ไหมอ๋อใช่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 
ใช่ใช่ใช่ไหม โอ้โหลืม
เอ้าจีบเขาถึงขนาดเอาไปเล่นเป็นตัวละครนะ
โอ้โห
ถูก
หลงไหลเขา
วันนี้แพนเค้กมากับแม่ฮะแพนเค้กมากับแม่
เอาละครับในช่วงเยี่ยมๆมองๆครับวันนี้แน่นอนอยู่กับแพนเค้กกับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
คุณแม่เปลี่ยนชื่อแล้วคุณผู้ชมต่อจาก ชื่อแล้วคุณผู้ชมต่อจากนี้ให้เรียกว่าแม่แพม
ค่ะ
แม่แพม
จริงเหรอ
แม่หน่อยเธอไปแล้วบ๊ายบาย
บาย
เดี๋ยวนะจริงๆให้เรียกแม่แพมนี้
จริงแม่แพม
เอ้า
ใช่ค่ะแม่แพ
เลยเหรอแม่
จะได้คล้องจองอ่ะแม่แพมน้องแพน
ม แพนใช่
อ๋อ
เป็นพอพานเหมือนกัน
ทำไมเป็นแม่แพมอ่ะแม่
ก็มันจะคล้องจองกันเวลาทำอะไรในโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้ไงแพมแพนใช
ใช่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 
สงสัยจะต้องมีอะไรส่วนตัวนั่นเลยแพมแพนพาท่านี้มีไหม
่
เออ
อะไร
ทำไมน้องแพนทำไมแม่ปรึกษาไหมตอนจะเปลี่ยน
ปรึกษาแต่ว่าพอเวลาเขียนเป็นภาษาอังกฤษเวลาสมมติถ้าไปเมืองนอกเนี้ย
ฮะ
เอาหน่อย
คนเรียกหน่อยหน่อยคนก็จะน้อยน้อยน้อยก็จะ
อ๋
อะไรงงๆ
งงๆไงแต่
อ
แต่ว่าแพมนี่เป็นฝรั่ง
พอแพมชัดเจน
โอ้ my
ใช่
ใช่
แพ
god
ม
วันนี้นานๆเราจะเจอครบทั้งคุณแม่คุณลูก
ใช่
ฮะ
ค่ะ
เราก็เลยมาแบบต้อนรับกันด้วยอาหารแบบมื้อหรูๆนิดนึง
ค่ะ
คนที่
นะที่เล่งหงใบหมวยเรียบด่วนนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องอาหารเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่สนใจคู่นี้
ค่ะ ค่ะ
ทำไมไม่แยกจากกันสักทีถามจริง
คุณแม่ตามน้องแพนคุณแม่มาดูแลน้องแพนตลอดตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการเลย
Day one
ใช่แล้วก็
เดวันยังเดนู่น
จนเนี่ย
16 ปี 16 ปี
เลย
แล้วไม่มีแนวโน้มว่าจะไปด้วยนะก็ยังอยู่
เอาทำไม คุณแม่ถามลูกคุณแม่
เหมือนเดิ ม
Day one and every time
ได
And
้
ถามลูกหน่อยไหมว่าลูกอยากให้ตาม
forever
เนี่ย
อย่างนี้เลยมา
คุณพูดอะไรอย่างนั้น
ใช่ถามไม่ได้ถามไม่ได้เลย
ไม่เอานะไม่แตกแยก ไม่แต่เคยมีบางช่วงที่แม่ไม่ได้ไปด้วยกันค่ะที่แบบป่วยแล้วก็ต้องอยู่บ้าน
ครับ
ป่วย
เธอเป็นยังไง
ลูก อะไรนะคะออกไปทำงานเองหงอย
แล้วเธอเป็นยังไง
เหงาไหมหงอยเนาะ
เราก็โอเคค่อยๆพอโตขึ้นแม่
เออ
ครับ
น่าจะเริ่มปล่อยได้แล้วก็ดูแลตัวเองกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนกับพอแม่มาอยู่มันก็เหมือนอะไรขาดไปไงมันก็เหมือนอารมณ์ว่าเราเคยทำงานด้วยกันเป็นทีมตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีทะเลาะกันบ้างไหมครับแม่พอแบบเอ้ยเราใกล้กับลูกอะไรอย่างผมกับแม่ผมก็มี
มี
โอ้ยที่ทะเลาะแม่วันเว้นวัน
เป็นประจำค่ะ
มีไหม
เลยนะไม่
ใช
เป็นประจำพี่
ไหว
่
โก้
งัดกัน
อ๋อ
ด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเสื้อีผ้าหน้าผม
ตลอดม
อ่า
แต่งตัววันนี้ทำอะไรคิวงานอะไรอย่างเงี้ยพี่โก้
ใช่ ใช
อืม่
ค่ะ
พูดง่ายๆพูดตามภาษาชาวบ้านแบบคนมีลูกอ่ะก็
ครับ
ค่ะ
กลัวว่าลูกแยกเรือนไปแล้วเดี๋ยวก็จะไม่ได้อยู่กับฉัน
ใช
ใช่่ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงที่ยาวที่สุดจะต้องเก็บเกี่ยวให้มันหนักที่สุด
ถูกต้องค่
อืม
โอ้โหถึงว่าเลยก็ไม่มีอิสระเท่าไหร่
ะ
ไม่แต่ก็
มีเยอะค่ะมีตลอดแค่อยู่ในสายตาเฉยๆ
มี
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ติดกันเป็นห่วงอะไรคุณแม่มากที่สุดเนี่ย
ค่ะ ถ้าตอนนี้ก็คงสุขภาพอะค่ะ
ของ
ใช่ไหม
แล้วแม่ก็คงยัง
สุขภาพ
hyper ยังทำอะไรไม่หยุด
ทำงานเร็วอะนะ
ครับ
แม้กระทั่งตอนนอนยังคิดไม่หยุดเลยพี่ณวัฒน์
โอ้
จริง
จริงเหรอ
ยังแบบว่าเหมือนตัวเองก็จะมีคอนเทนต์อยากทำนู่นทำนี่ยังสนุกกับการ
คุณแม่
แม่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะเราดูเขา
ทำอะไรตอนนี้อยู่ อ่
ใช่ใช่
ทำ
า
ใช่
ใช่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 
กับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ให้เดานะการเปลี่ยนชื่อก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้มันแบบ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพม
นี่ทำอะไรไม่หยุดเลยแล้วไหนจะมีเลี้ยงหลานอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ต้อง active อยู่ตลอดเวลาไง
โอ้ชีวิตดูสนุกเลยอ่ะ
คุณแม่แพมตามแพนมา16 ปี
ค่ะ
ค่ะ
เอาจริงๆนะหลายคนก็มีความภูมิใจกับแพนในทุกรูปแบบ
เก่งมากนะ
ครับ
คนที่อยู่ด้วยกันนานขนาดนี้ถามจริงๆถ้าตอบมาสักเอา2 ข้อภูมิใจอะไรในตัวเขามากที่สุด
อ่ะ
ไม่เคยลืมพ่อแม
ความจำดีอย่างเงี้ยเหร่อ
ใช่ไม่เคยลืมพ่อแม่ใช่
อ๋อไม่เคยลืม ไม่เคยลืมพ่อแม่
นี่กตัญญู
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แม่ชอบมากและคิดว่าคงหายากจริงๆก็
อ๋อ
มันคือ
คือ
ฮะ
ไม่ถือเงินเองให้แม่หมดดี
อ๋อ
โอ
มากค่ะขอบคุณ
แล้วนุ
้
ที่สุดนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยว
งั้นวันนี้พามาเลี้ยงอาหารเลยค่ะ
ฟังเหมือนเป็นข้อเดียวคุณแม่แต่ไม่แน่ใจคุณลูกจะบอกดีด้วยไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เรียกมาเลี้ยงนี่เป็ดปักกิ่ง
แนะนำหน่อย
ค่ะ
นะฮะ
ดิอะไรบ้างอะพี่ณวัฒน์
นี่เป็ดปักกิ่ง
น่าทานมากค่ะ
เฮ้ยอันนี้คุณต้องกินนะเป็ดปักกิ่งที่นี่เขาอร่อย
นะฮะ ถ้ามาเล่งหงใบหมวยก็นี่เผือกอะไรของคุณ
เผือกทอง
เผือกทอง
โอ้อันนี้สำคัญมากเป็นเผือกที่รสชาติไม่หวานจนเกินไป
อร่อยมาก
ค่ะ
เป็นยังไงอะเผือกทองเหรอ
เอาคุณต้องลองดู
อ่
เออ
อันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟ
า
ออเดิร์ฟอันนี้ก็จะมีเป็นแบบอะไรเขาเรียกแมงกะพรุนนะ
ค่ะ
แมงกะพรุนแล้ว
มีปอ
ใช่
ก็
เปี๊ยะ
ใช่
โอ
หูฉลามผัด้แห้งนะฮะหมู
โอเค
และอันนี้
พะโล้ปอเปี๊ยะ
อันนี้อะไรนี่อะไร
อะคะ
อันนี้ขันทีหนีวัง
อ่า
เดี๋ยวนะเป็นชื่อเมนูคล้ายๆพระกระโดดกำแพงนะครับ
เหมือนกันคล้ายๆกัน
เพราะว่า
อ๋อ
มาเด็ดอยู่ที่น้ำซุปเขาต้องต้ม24 ชั่วโมง
อันนี้เหรอ
โอ้
อ๋อ
มาคุยกันต่อดีกว่า
มา
ค่ะ
ถามจริงๆแผนงานก็เยอะเยอะยังทำอีกตั้งหลายตรงหลายอย่างมีแผนงานจะทำอะไรมากมายไก่กองใน
ค่ะ ค่ะ
เออ
อนาคตอีก
มีค่ะก็จริงๆที่เป็นงานหลักของเราก็คืออย่างถ่ายละครถ่ายซีรีส์
เช่น
ใช
อะไรเงี้ย่ค่ะรายการต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีอะไรที่เราแบบอยากทำกันในครอบครัวเป็นคอนเทนต์ของครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะที่ตั้งใจว่าปีนี้จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ
อย่างตัวคอนเทนต์ที่แม่ทำกันเองอ่ะอ๋อเห็นอยู่ในครัวนู่น
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แม่ create เองเลยเหรอ
สด
จริงเหรอ
แม่ขอบอกแม่ no script no script พี่ณวัฒน์ต้อง
จริงเหรอคุณแม่
เออ
ให้แม่ร่วมรายการได้
เฮ้ย
ได้
นะ
เดี๋ยวนะจริงเหรอ
ได้
เพราะว่า no เลยคุณบอกมาเลยว่าคุณมีอะไรมาวางไว้เนี่ยแม่ก็จะ
แม่ขออย่างนี้ก็ต้องให้แล้วล่ะ
create เดี๋ยวนั้นเลย
อ๋อเหรอ
ว่าแม่ไม่ plan ล่วงหน้าว่าวันนี้แม่จะทำมันนี้นี่
เออ
โอ้
จริงเหรอ
ไม่มี
ตายแล้ว
มีอะไร
ใช่
อ๋อที่อ๋อดู
ค้างในตู้เย็นวันนี้
เก่ง
เอ้ยแบบ
มีเมนูอะไรอะไรเงี้ยมีอะไรที่
มาก
เก่งจังเลยอ่ะ
อยู่ที่บ้านก็เอามาทำนะเดี๋ยวนั้นเลย
คือเราดูแล้วเราแบบเฮ้ยทำได้ไงวะ
ขอถามอีกคำถามหนึ่งอย่างแพรเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือที่เรียกว่าสม่ำเสมอและดีขึ้นตลอดเวลามันเหนื่อยไหมกับการที่เป็นคนในวงการบันเทิงเราต้องคีปทุกอย่างให้
ค่ะ
รักษาไว้อย่างเงี้ย
มันดีตลอด
ใช่ใช่คือต้องบอกว่า วงทั้งหมดตลอดทั้งแบบ
อันอย่างนี้แพนเค้กไม่เคยพูดคำหยาบแพนเค้กการแสดงไม่เคยตกแพน
ใช่ อ่า
อ๋อ
เค้กเป็นพรีเซนเตอร์ไม่เคยหาย
ไม่เคยหุ่นไม่ดีอ่ะ
ใช่
มันเยอะไปเปล่าอ่ะหนักมันลำบากไหมมันเหนื่อยไหม
มาตรฐานขนาดนี้รักษาเหนื่อยไหม
ลำบากไหม
มันมีค่ะมันมีเรื่องแบบจุกจิกของการทำงานแต่เราก็พยายามคุยกันตั้งแต่แรกว่าถ้าเราอยากทำอาชีพนี้เราก็ต้องอยู่แบบที่เป็นเราให้ได้อย่างมีความสุขไงพี่ณวัฒน์คือหมายถึงว่าไม่ต้องอยู่อย่างพยายามหรือไม่ต้องพยายามที่จะเป็นอย่างอื่นในสิ่งที่เราใช่ไหมพี่โก้ถ้าเราทำอย่างนี้ไม่ได้ถ้าต้องระวังหมดทุกอย่างเราก็อึดอัดเหมือนกัน
อ่า
ก็เป็นตัวตัวเราเนี่ยแหละ
ไง ก็เป็นตัวเรานี่แหละเราก็ยังคงทำทุกอย่างได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเอง
อ๋อ
แม่สอนลูกยังไงถึงได้โตมาเป็นแบบ คนคุณภาพอย่างเงี้ยแม่ทำไงตอนตั้งแต่เล็กๆมาเลย
แม่คิดว่าเป็นความใกล้ชิดมากกว่า
นี่ไง
ใช่เพราะแม่รับส่งลูกเองตั้งแต่อนุบาล
อ๋อ
โอ้
แล้วช่วงเวลาที่ลูกอยู่กับเราในรถเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากเป็นช่วงเวลาพูดคุยรู้ปัญหาหมดวันนี้ลูกมีอะไรกับเพื่อนกับครูกับอะไรต่างๆไปโรงอาหารเจอใครบ้างใครมาแอบจีบดักเจอตรงไหน
ครับ รถ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> รู้หมด
พูดง่ายๆคุณน้องคุณแม่เขาปูพื้นตั้งแต่น้องยังหลักแบบ5 ขวบ6 ขวบก็อยู่ด้วยกัน
เล็ก
ก็ดูแลอย่างนี้
ใช
ไม่เหมือนอ๋
มาตลอด
่
อทิ้งให้ลูก6 ขวบเดินขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนเอง
ๆเฮ้ย
ผมไม่ได้ทิ้งผมต้องการให้เขาสวาย
ทุกวันนี้
อ้าว
ต้องการเขาสวาย
แต่ที่แน่ๆนะฮะทั้ง
จริงปะเนี่ย
พูดเล่น
แม่ลูกคู่นี้เอาจริงๆก็ดูแลกันอย่างดี
ครับ
ค่ะ
เป็นแม่ลูกที่เป็นตัวอย่างหลายอย่าง
ครับ
ครับ
อีกหนึ่งอย่างคือการดูแลสุขภาพตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาจริงๆไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ครับ
ใช่
ถ้าไม่แข็งแรงหากินไม่อดทนขนาดนี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่อยู่ทาน
พูดกันตรงๆคุณแม่ เป็นห่วงแม่มากกว่าแม่ดูแล
รู้สึกฮึกเหิม
ยาก
ตัวเองยังไงบ้าง
มาก รู้สึกฮึกเหิมมาก
คุณแม่ดูแลตัวเองไงบ้าง
ดูแลยังไงแม่
คุณแม่นอกจากทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วนะคะออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้ว
ครับ
ถูกต้องค่ะ
ก็จะต้องมีตัวช่วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งแพนเนี่ยเขาห่วงมากเลยบอกคุณแม่มีอะไรดีๆขนมาให้แม่หมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ต้องจัดเลยค่ะถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B ค่ะ
อ่า
อ๋อนี่เอง
นี่ปาเรื่องการพักผ่อนสำคัญมากเลยคุณแม่ทานยังไงคะ
เช้าค่ะก่อนอาหารเช้าทุกวันเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
1 เม็ด
แพ็คคู่ก็เลยต้องทานคู่กันเลย
ใช่ค่ะ
เรียกว่าแพ็คคู่แล้วก็มั่นใจทั้งคู่นะ
ออกก่อนอาหารเช้า
ใช่ค่ะ
แต่บอกอย่างนี้มั่นใจแล้วผู้ชมเอ้ยแหมก็ทั้งคู่ก็หนุ่งหนิงหนุ่งหนิงกันก็มั่นใจ
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
ได้แต่ถ้าเราจะมั่นใจยังไงมันมีมาตรฐานอย่างอื่นเยอะแยะเลยนะ
ถูกต้อง แน่นอนค่ะกว่าจะเลือกอะไรสักอย่างเนี่ยต้องให้มั่นใจก่อนนะคะที่มั่นใจเขาเพราะว่าโรงงานเนี่ยเขาผลิตได้มาตรฐาน GMP ค่ะแล้วก็เมื่อที่ผ่านมาเนี่ยนะคะได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากวสันต์ด้วยค่ะ
อ่า
ล่าสุดนะคะเพิ่งรับมาอีก2รางวัลนะคะคือ Top Brand Award ปี 2020 ค่ะแล้วก็ ASEAN Top Quality Award ปี
โอ้
2020 ค่ะ
ขอโปรหน่อยแบบเดือดดี
เอาใครก่อนดีคะ
เอาเลยลูกเลย
โอเค จัดไปเลยค่ะโปรโมชั่นพิเศษนะคะสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุดมี 10 กล่องค่ะราคาเพียง 1,600 บาทเท่านั้นแต่พิเศษนะคะถ้าสั่งซื้อ 2 ชุดค่ะรับเพิ่มกาแฟผสมถั่งเช่านะคะอีก 10 ถุงรวม 50 ซองค่ะ
โอ้โห
จำกัดสิทธิ์นะคะซื้อไม่เกินท่านละ 2 ชุดเท่านั้นค่ะวันนี้เพียง 600 สายเท่านั้นโทรได้เลยนะคะที่ 020265888 หรือ LINE @LP88 ค่ะ
แล้วเขามีขนาดทดลองด้วยนะคะถ้าใครอยากจะลองก่อนราคาเพียง300 บาทเท่านั้นค่ะโทรเลยค่ะ 020265888 หรือ Line @LP88 ค่ะ
และสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะตอนนี้สามารถซื้อได้ค่ะที่ 7-Eleven นะคะหรือว่า CJ Supermarket ค่ะ 4 แคปซูลราคา 49 บาทค่ะ
เลิศว้า
เท่านั้นค่ะ
ว้าว
ว
นะฮะไม่ใช่ทานกันแค่2คนแม่ลูกนะฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มีใครบ้างในวงการบันเทิงเยอะแยะ
โอ้เยอะมากค่ะมีพ่อไวยพจน์นะคะพี่ฮายพี่เสนาหอยพี่หม่ำและอีกมากมายค่ะจริงๆ
รวมถึงพี่ณวัฒน์ด้วย
<laughs> จัดเต็มค่ะ
นะฮะวันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะฮะถ้าเกิดใครอยากจะดูแลตัวเองอย่างที่คุณแม่บอกนะ
ใช่ฮะ
ใช่
ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ต้องทานอาหารให้ครบหลากหลายทั้ง5 หมู่
ออกกำลังกาย
แล้วก็ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายพักผ่อนให้
พักผ่อน
อ่า
เพียงพอด้วยแล้วก็หาตัวเสริมทุกคนมีอะไรเสริมหมดแหละอย่างคุณก็อาจจะมีอะไรเสริมคุณก็มีอะไรเสริมของผมก็มีอะไรเสริมแต่สำหรับนะฮะแม่แพมนะกับน้องแพนเขามีตัวนี้เสริม
ครับ
กิน
เช้า
กินเช
เช้า
ก่อน
ใช่
้า
อาหาร
ค่ะก่อน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาหารใช่แล้ว
ถ้างั้นขอโปรโมชั่นอีกทีได้ไหมคุณแม่
จัดไปเลย
จัด
พี่แพน
ค่ะสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B นะคะ1ชุดจะมี10กล่องค่ะราคาเพียง 1,600 บาทเท่านั้นแต่วันนี้นะคะถ้าพิเศษสั่งซื้อ2ชุดจะรับเพิ่มกาแฟผสมถั่งเช่าอีก10ถุงรวม50ซองค่ะจำกัดสิทธิ์ซื้อไม่เกินท่านละ2ชุดเท่านั้นค่ะวันนี้นะคะเราให้เพียง600สายเท่านั้นโทรได้เลยค่ะที่ 020265888 หรือ Line @lp88 ค่ะ
แม่มีแบบทดลองไหม
ทดลองมาเลยหลายคนถามมากเลยนะคะ1กล่องในราคาเพียง300บาทเท่านั้นโทรเลยนะคะ 020265888 หรือ Line @lp88 ค่
88 โอเ
ใช่ค่
ะ
สะดวกส
ะ
ค
บายยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven และ
CJ Supermarket ค่ะราคาเพียงแค่49 บาทเท่านั้นค่ะ
ได้ไป 4 แคปซูล
ก็ได้เป็น4 แคปซูลอ๋อที่เป็นชุดเล็กๆอันนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช
ใช่
ค่
ถ้าอยากลอง
่ครับ
ะ
ก่อนได้เลย
นะฮะบอกตรงๆว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าหาหนทางนู้นหนทางนี้อะไรลองดูไม่เสียหลายเพราะว่าคนในวงการบันเทิงทานกันมาเยอะแยะ
เออ
ใช่
ครับ
ผมเองก็ทานผมก็ต้องยอมรับนะว่าถ้าใครอยากจะมีชีวิตเหมือนพวกเรา
ค่ะ
อ่า
อะนะฮะพวกเรามีอาการเป็นแบบไหน
Active Active
<laughs> มันก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะแล้วทานก็ทานง่ายก็คือตอนเช้า1เม็ด
ค่ะ ค่ะ
นะครับย้ำอีกทีหนึ่งช่องทางในการติดต่อคือ
88
5888
020265888
หรือ Line แอดนะครับ LP88 นะครับเข้ามา
ใช่
นะครับ
ได้เลย
ค่ะ
วันนี้นะฮะทั้งคุณแม่และคุณลูกมาบอกเคล็ดลับแบบนี้ผมว่านะฮะถ้าเกิดใครไม่โทรถือว่าพลาดนะต้องโทรเลยนะฮะ
ไม่แล้วเขาจำกัดอยู่600สายใช่ไหม
ใช่แ
600
ใช่
ใช่
สาย
ละให้ท่านละสอง
ค่ะต้องรีบ
ไม่เกิน 2ชุดเท่านั้น
เองเออ
แต่อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลองค่ะ
นะฮะก่อนจากการถามจริงๆนะฮะในฐานะที่ก็อยู่กันมาตลอดมีอะไรที่จะบอกกับคุณแม่ที่ไม่เคยบอก
ค่ะ
เออเออ
16 ปีบ้างไหมน้องแพน
เออ
บอกว่า คุณแม่แพนจะไปแล้วนะ
บ้า
แพนจะย้าย
นี่คุณแม่
ร้องกรีด
กรี๊ดเลย
แพนจะย้ายบ้านแล้วนะบอกไป
กรีดร้องอ่ะ
ไม่ไปไหนไม่ไปไหน
เลย บอกไปเลย
พี่เลวๆนะ
ไม่ ไม่ไปไหนค่ะคือถึงแม้ว่าเราจะแบบว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไง
อุ้ยตาย
ครับ
แต่ว่าเราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็มีความสุขในบทบาทของแต่ละคนกันไปอะไรเงี้ยค่ะเราเนาะรักกันที่เราได้ยังคงได้อยู่ด้วยกันแบบนี้
ผมว่ามันเป็น
รักกันดูแล
ค่ะ
ความสุขของเวลาคุณภาพนะที่
กัน
ใช
แบบแม่ให้กับลูกลูกให้กับ
่
ใช
แม่มาตลอด
ใช่ใช่ค่ะ
่ใช่
เป็นเวลาคุณภาพ
ใช่
ใช่
นะฮะคุณแม่
ค่ะ
ก็คุยกันตั้งแต่ 4-5 ขวบจับใส่รถก็คุยกั่นตลอด
ใช ใช่
วันนี้อยากบอกอะไรลูกไหมแม่
ค่ะ
แม่ก็จะ
บอกอะไรที่ไม่เคยบอกมีไหมไปเถอะลูก
แม่ก็จะบอกว่าไม่
แม่กินอีกแล้ว
คุณแม่เขาไม่ใช่เด็กเขาไม่ใช่เด็กแล้วน
นิสัยไม่ดี
ไม่แม่ก็จะบอกเขาว่าขอให้เขาอะแม่จะทำให้เขามีเวลาส่วนตัวมากขึ้น
ะ
แม่อยากเป็นทำอะไรของตัวเองไงมีคอนเทนต์ของตัวเอง
ไม่ ใช่ใช่แม่บอกจะทำให้แพนมีเวลาส่วนตัวมากขึ้นส่วนแม่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เต็มตัว
อ่ะ เออ
ได้
100% เต็ม
ใช่
นะแต่ผมว่าพูดตรงๆนะแม่ลูกคู่นี้จากกันไม่ได้หรอกครับ
มันผูกพัน
ต่อให้เขาจะมีครอบครัว
โอ้ จริงๆ
จริง
แม่ก็จะตามไปทุกที่
จริง
ต่อให้เขามีครอบครัวเขาก็ไม่ไปจากแม่
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเงินทั้งหมดอยู่กับแม่แล้ว
ไม่ใช่เขาเรียกว่าความรัก เพราะแพนก็ต้องดูแลแม่เรื่องสุขภาพต่อ
ใช
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน
่
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิ
ไม่
แต่ถ้าเกิดใครอยากมีความสุขแบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนเขาดูแลตัวเองเหมือนเขาย้ำอีกทีนะครับ
ค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะ
ใช่ค่ะ
ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B ก็ 020265888 หรือ Line @LP88 600 สายเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ใช่
นะฮะวันหน้าต้องมาคุยกันใหม่
ได้เลยค่ะ
นะฮะแต่อาจจะเปลี่ยนคู่มาคุยกันได้นะ คุณแม่อนุญาตไหม
อ้าวได้เล
อ๋อแม่บอกอ๋อได้เลยเพราะฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้
ยได้
มาด้วยมาด้วยเหมือนกัน
มาด้วยแน่นอนมาด้วยแน่นอน
มาด้วยแต่แค่ไม่ได้อยู่ในกล้อง
โอเคนะครับขอบคุณคุณ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ความรักนะผมว่าเขารักกันดีแต่จริงๆนะฮะนี่กล้าพูดเลยกล้ายืนยันแทนได้เลยเขารักกันจริงๆนะ
น่ารักน่ารัก ใช่
รักมากรักมากน่ารักด้วย
โอ้โห เป็นคู่ที่เข้าใจกันจริงๆไม่ได้มีปัญหามีเรื่องอะไรเลยแต่พูดถึงเราเคยออกรายการไปเรื่องการเปลี่ยนชื่อเรื่องอะไรต่างๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกตลกตลกนะฮะ
ครับผม ครับ
ไม่ได้ซีเรียสสำหรับอะไรทั้งสิ้น
ใช่
ใช่ครับ
ไม่ได้คิดว่าจะไปว่าใครคนเขาจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนผมว่าถ้าเขาพอใจและทำให้จิตใจเขามีความสุขอ่ะ
ดีฮะเปลี่ยนดี
เออดีดี
ผมว่าไม่เป็นไรเลย
ใช่ครับ
ผมก็คิดแล้วผม
ใช่ใช่ผมคิดตลอดเวลานะอย่า
ก็คิดแล้ว
จะเดี๋ยวอย่างสมมติที่คิดสมมติเฉยๆว่าให้คุณเปลี่ยนชื่อได้คุณจะเปลี่ยนเป็น
อ่ะ เปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนเป็น
นาย อ่อนละไม้ครับ
โอ้โห
ทำไมเข้ามา
ถ้างั้นผมเอาบ้าง
เอาไงฮะท่านประธานเปลี่ยนไปไง
ผมก็เปลี่ยน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งแล้วกับผมลิมพัฒน์นะครับ
พี่อาร์ล่ะพี่อาร์
เอาเปลี่ยนมา
อ๋อ
เปลี่ยน
สวัสดีครับเลยอ่ะ
สวัสดีครับพบกับผม เทพทันครับผม
โอ้โห และขาดไม่ได้นะครับพบกับผม
เนี่ยจริงด้วยจริงด้วย
เละเละ
จริงด้วย
เละ
อ่ะ
เละ
เละ
เอาคุณผู้ชมวันนี้เราลองสนุกสนานเฮฮานะเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเปลี่ยนชื่อนะแต่ว่าเราจะลากันไปด้วยชื่อของแต่ละคนดีไหมอ่ะ
เละ ได้แต่ว่าจริงๆถ้าวุฒิของคุณณวัฒน์ชื่ออะไรนะเอาใหม่
ชื่อ อิสระไกรศรี
ผม ลิมพัฒน์
และหนู อ่อนละไม้
และผม เทพทัน
อิสระ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่นเอง